ก่อนเด้อเรียนจบเป็นครูก่อน
ตระกูลนี่มันตระกูล
เออ
ครูเด้อตระกูลครูเด้อจะบอกให้ถ้าผู้ใดบ่ได้เป็นครูอายเขาเด้
เป็นเจ้าเป็นนาย มาบักลาวันนี้บักลาเออบักลาเออทำให้พ่อทำให้พ่อก่อนลูก
คันผู้ใดบ่ได้เป็นครูอายเขามีแต่ตระกูลครูนะ
เออโอ้ โอ้เก่งเก่งเออบักลาเก่งเออเก่งมากเก่งมากเก่งมากเออบักลาก็เรียนเก่งเหมือนกัน
โดน
เฮ้ยอาบน้ำแล้ว
หัวเฉยๆเอาให้ทำให้ยาก
มา เรียนเก่งๆด้วยลูกเด้อ
หัวนิดเดียว
เรียนเก่งด้วยเล่นกีฬาเก่งด้วยเออบักลาเออเรียนเก่งเอออยู่เย็น
ขี้ ขี้
ก็เลยได้เข้าเสือไอ้ว่าเขา
เป็นสุขลูกเอ้ ย บักลาเรียนเก่งๆลูกหลานเด้อ เรียนเก่งเป็นเจ้าเป็นนายอย่าไปเป็นขี้ข้าคนเป็นเจ้าเป็นใจเจ้าคนนายคนนายพันนายพลเออโตแล้วเออ อ้วนเลยอ้วนเลยอ้วน
ไอ้อ้วน
นี่
นี่ไงพี่
นี่บ่อ้วน
แข็งแรงอยู่เย็นเป็นสุขเออแข็งแรงอยู่เย็นเป็นสุขเรียน เก่งๆนะลูกเด้อพากันเรียนเก่งๆอย่าดื้ออย่า ไปเลาะไปเที่ยวหลายเด้อ
ว้ายเอาผัวมืออื่นนี่ เอาผัวมืออื่นนี่แหละ
หัวมือ
อืม
ฮะ
นี่บ่าวแล้ว
โอ้อย่ามาจังสันเนาะเอ
โอ้ยอย่าไปว่า
อ เป็นสุขลูกหลานเด้
คน
ออยู่เย็นเป็นสุขแม่เย็นเป็นสุข
เรียนให้จบอยู่แล้วเนี่ย เรียนจบอยู่แล้วจะไปว่าบ่ได้หรอก
สุขภาพแข็งแรง บ่มักเบ้าดอกบ่มักเบ้าดอกเนาะเอ
มันบ่แม่นพวกไปนั่นหรอก
อ บ่มักเบ้าดอกเอา
พวกซุ่มนี่มันพวกเขาเรียนจบก็
เออ เจ้าเป็นเจ้าคนนายคน
อันนี้เป็นไรอ่ะคนนี้จะเป็นไรอ่ะคนนี้จะเป็นอะไรเนี่ย คนนี้จะเป็นอะไรเนี่ยเป็นแอบเหรอ ฮะ
แข็งแรงสุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์
ติดอยู่ว่าทีมชาติ
เป็นทีมชาติให้บักอะไรให้ติด
ติดต่อติดต่อ
ติดทีมชาติ
ให้เวลาติดทีมชาตินะลูกเด้
พอดีตกรอบไปแล้วไปตีวอลเลย์
อ เรียนเก่งๆสุขภาพแข็งแรง
สงสัยเมื่อยแขนสะบัดไม่ไป
เจ้าคนนายคนสุขภาพแข็งแรง
ตี โดนข้างลูก
ไปเล่นกีฬาให้ติดทีมชาติพ่อย่าเลยนั่งเบิ่งอยู่ในโทรทัศน์ก็ได้ไปบ่ได้
อยู่โรงเรียนบางครั้งก็เล่น
เออติดทีมชาติจ้า
ประจำแล้ว
คนนี้ก็เรียนเก่งเหมือนกันเอ
โอ้ยยังกินอะไร
อเก่งหมดทุกคนทุกคนเออ ดีมีแฮงเรียนเก่งๆนะลูกหลานเด้อเรียนเก่งทุกคนล่ะเออ
เก่งทุกคนล่ะ คนบ่เก่งบ่มีหรอกมันเป็นตามเชื้อสาย
เหมือนกัน
เชื้อสายเขา
แล้วให้พี่ปอยเยอะๆ
เออพี่บอยบ่เนี่ย
เชื้อสาย
เอ้ยพี่ไป
เชื้อสาย
เอ อ
ต่อไปพี่ปอย
นายมันเด้ตาม
นะ
เชื้อตามสายล่ะ
อันนั้นมันบ่หมายดอกนั่นนั่นเด้ มา แต่ทางปฏินะหมูปิ้งเนี่ยนะ เออไม่นะ
จบเด้อ
จ้าอยู่ดีแห้งหลานเออนี่ปีนึงนะปีสองปีนึงเออ
สองแล้วไหม
สุขภาพแข็งแรงอยู่ดี
เอา พี่ไปเช็ดไปเลยเช็ดอย่างเงี้ย เช็ดไปแล้ว
เอง
เรียนมาหาปีก็ได้เรียน
เก่งพอเปียกหมดแล้ว
โอ้ยแห้ง
ป้าเยอะกว่าลาเตอร์เลย
เฮ็ดไว้หลายๆเดือนหน้าเขาจะเอาไปขายเองดอก
มองเอายัง
<laughs>
อันนั้น
เฮ็ดไว้หลายๆหน้าจะเอาไปขายเองดอกเขา
เล็กปิ้งเด้อ
อุ้ยหลัง
อันนั้นเล็กปิ้งนั่นเออนั่นปิ้งเออเล็กปิ้ง
แม่ แม่ หลังลุงโดนปืนยิงตรงเนี้ย
เออเอ้ยเจ้าเจ็บเจ้าปวดเจ้าปวดเจ้า
เจ้า ไข่เจ้าปวดเด้อ
โอ้ยปวดแต่ยามบ่กินน่ะนะถึกเราก็ไปหายเงียบกิ๊บ เอ้ยคักอีนี่
ตอกเราเข้าไปจะปวด
แม่ให้ลุงยิงเยอะ ยิงเยอะ
ตอกเราเข้าไปจะปวด ไปมาปวดแขวมัน